สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับเราเช่นเคยนะครับ ส่องเหรียญ Channel นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตราคาเหรียญกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็น วาระของเหรียญมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบหกรอบพระบรมราชินีนาถนะครับ หกรอบราชินีนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไป ชมรายละเอียดของเหรียญก่อนนะครับ เหรียญนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะครับ สีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญสิบบาทนะครับ ไม่ขัดเงาวงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับผม ลวดลายของเหรียญนะครับ เราไปชมลวดลายของเหรียญก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตราคานะครับ ลวดลายของเหรียญ ก็ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระ รูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงราชสิริ ราภรณ์เพชร พระกุณฑลเพชร ฉลองพระองค์ชุดไทย ทรงสปัก ลายนะครับ ทรงสายสะพายและสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรี บรมราชวงศ์นะครับ พระอังสะเบื้องซ้ายประดับ ดวงตราปฐมจุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าชั้นที่หนึ่ง ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ด้านซ้ายมีข้อความว่าพระบรมราชินีนาถนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสเฉลิม พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่ามหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้านขวามีเลขบอกราคา สิบ เป็นเลขไทยนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่าบาทนะครับ ส่วนวันครบรอบวาระของเหรียญนี้คือวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วันที่ประกาศใช้คือวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ หก ล้านเหรียญนะครับ เยอะมากนะครับ ผลิตเยอะมาก ผลิตเยอะจริงๆนะครับ ช่วงนี้ไปอัปเดตราคากันนะครับ ราคาขายของเหรียญนี้นะครับอยู่ที่ ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับเหรียญเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราไปซื้อเขาเนี่ย ต้องนำเงินเจ็ดสิบ บาทไปแล้วครับ แต่ถ้าเราจะไปขายให้เขาเนี่ย ไม่น่าเกินยี่สิบครับ สิบห้า บาทก็ เยอะแล้วครับ ผมมองว่าอย่างนั้นเพราะผลิตจำนวนเยอะมาก นะครับ ผลิตเยอะมาก อย่างที่บอกครับราคา เราไปซื้อเขาประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ถ้าต้อง ยู เอ็น ซี ด้วยนะครับ ก็ รายละเอียดของคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ประมาณเท่านี้ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับไปติดตามชมคลิปต่อไปของเรานะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไร ส่วนคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ